มวนกอลไม่แอะก็มวออนยู่พี่มวนแอลเมืเอมงนอกไปกันบ่ที่ไหนก็พี่จะพาไปที่ไหนก็ได้ไปไหนอ่ะอยากจะไปอาญี่ปุ่นหรือเกาหลีไปเกาหลีดีกว่าไปเกาหลีก็ได้ญี่ปุ่นก็ได้พี่ออกคื้งหมดเลยถ้าน้องไปกับพี่ ไปนี่ขยานไปกินหมูกระทะเกาหลีหมูย่างเกาหล <c oughs> ีปุ้ยพปจัดฮือ้อน้องจะกินจะขึ้นเครื่องบินไปกินข้าวฮ่องกงมาตอนนี้พี่ก็ดีเจ้าพี่มีเยอะสวนซ่อมพี่มีสวนส้มเม,มืองฝงังนม่สวนซ่อมเมืองฝงังงพี่มีเงินฝากก็มีเปเลิกบัตในรูด่าไรก็รูดกันโทรศัพท์จะใช้อันยังจะเอาไอโฟนก็จะซื้อไอแพดก็จะซื้อไอโฟนเจ็ดเนาะคะแนนเป็นผัวพี่เตอะโอ้พี่ ผมนี่อย่างผมนับถือพี่เหมือนพ่อผมนะพ่อหน้าพี่เหมือนพ่อพพูดนะตักคอร้ายท์ห้ามพูดปัดคอร้ายมาเอาอย่างนี้เนาะไปไปหยุดด้วยกันเนะาะก็ได้ผัวพี่พววี่ก็เหมือนอยเท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่แล้วไปเอาอีกชะนีน่ะเด็กกับแชทแชทแชทอู้กับมันนะ่ะมันจะมีอย่างเื้อ <ผม S 2> อยู่แต่ปีนี้ มันปี่มันแยกผู้ใหญ่กันได้แยกผู้ใหญ่รับไ่ได้เก่งใจตาพี่พ้องคนนี้คนคิ้วคนตาพี่เนี่ยญาดาบอกว่าเก่งใจคิ้วตาพอี่พี่พ้องเนี่ยเก่งใจถ้าคนตาพี่พ้องมองแยกผู้ใหญ่เบามันยอมวิ่ยอย่างใดเนี่ยเ <c oughs> นาะไหยุดด้วยกันจะาไปแอลไปกินโทรศัพท์จะซื้อจะแต่งตัวเรดจะกินอย่างจะจัดเพือ S <S จะไปหยุดที่ไหนจะจัดห้อ,หองนอนจะติดแอร์เอาเย็นชึ่นเลยนะต้องไปอยู่กับนางท่านีมีอย่างฮื่อหั่นอยู่กับปี่เนี้ยแน่นอนมั่นใจได้เลยเนอะไปปกผ้าปกหัวบอกแม่เห็นเนอะพ่อปหอนเนอะว่าว่าบอกว่าอะไรไปอยู่กับพี่สาวนี่ค่ะพี่สาวสองพันแ้มมองคุณลุงเนอะถ้าคุณลุง แตกเนอะเนื้น<พ>อปอขออย่าลงมาดีไปอยู่กับเปื่นปอได้นะฟา่าไปเลยไปอยู่กับพิซซาสองพันนี่แกหนอะงมาเจ้าไปรักจำเลยเน่าเมฆาฝนตกฟ้าคืมนะ